Five, four, three, two, one.
เอกลักษณ์ภาษาถิ่นหินอ่อนเมืองพราน ตำนานถ้ำกระต่ายทอง เห็ดโคนดองรสดี นี่คือคำขวัญของอำเภอพรานกระต่าย โครงการเชิดชูเกียรติ คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภท กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด กลุ่มแกะสลักหินอ่อน โดยกลุ่มวังชมพูหินอ่อน กลุ่มวังชมพูหินอ่อน มีสมาชิกทั้งหมด สาม คน ประกอบด้วย หนึ่ง นางจิรภาเกตวงศ์ประธานกลุ่ม สอง นางขันทองสุวรรณเจริญรองประธาน สาม นางสาวจิราพันธ์เกตวงศ์เลขานุการ กลุ่มหัตถกรรมหินอ่อนก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยการรวมตัวของกลุ่มสมาชิกในชุมชน ผู้มีใจรักในงานศิลปหัตถกรรมและเล็งเห็นคุณค่าอันเป็นเอกลักษณ์ของหินอ่อนสีชมพูพรานกระต่าย ซึ่งเป็นทรัพยากรล้ำค่าของท้องถิ่น ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ลดปัญหาการว่างงาน และยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัว ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาการแปรรูปหินอ่อนให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างยิ่งขึ้น กลุ่มจึงได้ถือกำเนิดขึ้นและดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน กลุ่มวังชมพูหินอ่อนได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกำแพงเพชร ประเภทเงินทุนหมุนเวียนทั้งสิ้นสองครั้ง รายได้เฉลี่ยของกลุ่มต่อปีประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ที่มาและเหตุผลในการขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน หนึ่ง เพื่อจัดซื้อวัตถุดิบและปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพและเพียงพอ สอง เพื่อพัฒนาเครื่องมือในการผลิต สาม เพื่อพัฒนาทักษะและองค์ความรู้ของสมาชิก สี่ เพื่อขยายช่องทางการตลาดและเพิ่มโอกาสในการจำหน่ายสินค้า ห้า เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้แก่สมาชิกสตรี หก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีและครอบครัว เจ็ด เพื่อส่งเสริมบทบาทและศักยภาพของสตรีในชุมชน ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม มีสถานที่ตั้งกลุ่มหินอ่อนวังชมพู มีสถานที่ดำเนินงานตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลพรานกระต่าย อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร สถานที่แห่งนี้ใช้เป็นสถานที่จัดจำหน่ายและแสดงสินค้า เป็นพื้นที่ต้อนรับผู้มาเยี่ยมชมหรือติดต่อสั่งซื้อสินค้าเบื้องต้น โรงงานผลิตหินอ่อนตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเก้าทับสอง หมู่ สี่ ตำบลถ้ำกระต่ายทอง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มได้ร่วมกันกำหนดระเบียบข้อบังคับและกติกาในการบริหารจัดการกลุ่มขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร สมาชิกทุกคนได้รับทราบทำความเข้าใจและลงนามรับรองเพื่อยึดถือปฏิบัติร่วมกัน โดยระเบียบดังกล่าวครอบคลุมประเด็นสำคัญ เช่น คุณสมบัติของการเป็นสมาชิกสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของสมาชิก ข้อกำหนดในการเข้าร่วมกิจกรรมและการมีส่วนร่วมในการผลิต กลุ่มได้จัดให้มีระบบการจัดทำเอกสารและหลักฐานทางการเงินอย่างครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน พร้อมให้สมาชิกและผู้เกี่ยวข้องสามารถตรวจสอบได้ อันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจในการบริหารจัดการกลุ่ม ประกอบด้วยงบกำไรขาดทุน ด้านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้นำเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับอนุมัติจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกำแพงเพชร ไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างเคร่งครัด คือ การจัดซื้อวัตถุดิบหินอ่อนเกรดประดับ เพื่อนำมาใช้ในการสร้างสรรค์ชิ้นงานหัตถกรรมต่างๆ การวางแผนและการบริหารจัดการเงินทุนตามแผนงาน หนึ่ง การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย สอง การวางแผนการผลิตและจัดซื้อวัตถุดิบ สาม การควบคุมค่าใช้จ่าย มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีและสามารถรักษาความน่าเชื่อถือทางการเงินของกลุ่มไว้ได้ จึงมีการกู้เงินต่อยอด สอง ครั้ง และกำลังจะเสนอโครงการครั้งที่ สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่มีประสิทธิภาพประกอบกับการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์และการตลาดที่เข้มแข็งขึ้น ส่งผลให้กลุ่มแกะสลักหินอ่อนโดยกลุ่มวังชมพูมีผลกำไรจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับช่วงก่อนได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผลกำไรที่เพิ่มขึ้นนี้เกิดจากราคาต้นทุนวัตถุดิบที่เหมาะสม ยอดขายที่เพิ่มขึ้น การบริหารจัดการต้นทุนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ และมูลค่าเพิ่มของสินค้า สมาชิกกลุ่มมีรายได้เฉลี่ยต่อคนเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่กลุ่มจะได้รับเงินทุนสนับสนุน การที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมาชิกมีงาน มีรายได้ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานผ่านเกณฑ์ ตามตัวชี้วัดการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปท มีการทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวและชุมชน ผลจากการมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและสม่ำเสมอ ทำให้ครัวเรือนของสมาชิกส่วนใหญ่สามารถเริ่มมีการออมเงิน หรือออมเงินได้ในจำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิม ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กลุ่มแกะสลักหินอ่อนให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยมีรากฐานสำคัญจากวัตถุดิบอันทรงคุณค่าคือหินอ่อนจากอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากแหล่งอื่น กล่าวคือเป็นหินอ่อนสีชมพูที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไม่มีส่วนผสมของวัตถุดิบที่เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อม การกำจัดเศษฝุ่นละอองหินอ่อนอย่างเหมาะสม การใช้น้ำในกระบวนการขัดเงาอย่างรู้คุณค่า และหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีเคลือบผิวที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของกลุ่มอย่างน้อยหนึ่งผลิตภัณฑ์ สมาชิกของกลุ่มได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้แก่ เค บี โอ Quality การคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ และได้รับการคัดสรรระดับสามดาว มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของกลุ่มอย่างน้อยหนึ่งผลิตภัณฑ์ และได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มผช ด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด สมาชิกกลุ่มได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆในการพัฒนาช่องทางการตลาด เข้าร่วมการฝึกอบรมและสัมมนาที่จัดโดยหน่วยงานภาครัฐ เช่น กรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพาณิชย์จังหวัด หรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการตลาดออนไลน์ การสร้างแบรนด์ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ การเจรจาต่อรองทางการค้า และเทคนิคการขายสมัยใหม่ กลุ่มมีช่องทางการตลาดทั้งภายในและภายนอกชุมชน ทั้งการตลาดแบบออฟไลน์และออนไลน์ สมาชิกกลุ่มมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอาชีพอื่น กลุ่มวังชมพูหินอ่อนได้มีการกู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกำแพงเพชรจำนวนสองครั้ง และได้ชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยให้กับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเรียบร้อยแล้ว โดยได้ปิดโครงการก่อนครบสัญญาการชำระคืน ปัจจัยแห่งความสำเร็จของกลุ่ม อันเกิดจากพลังแห่งความร่วมแรงร่วมใจของสมาชิกทุกคนที่ไม่หยุดเรียนรู้พัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งมั่นที่จะสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่คู่ชุมชน พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราชาวอำเภอพรานกระต่าย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ชมพูหินอ่อน